สแกมเมอร์กับการร่วมมือระหว่างประเทศ ปัญหาที่รัฐบาลต้องรีบแก้ไขแต่ทำไมยังคงเป็นปัญหา นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่พลาดไปนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคประชาชน เสนอแนวทางใหม่ ในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ที่กำลังก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน และเศรษฐกิจไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นย้ำถึงสองประเด็นสำคัญประเด็นแรกคือการใช้มาตรการที่รุนแรงกว่าในการจัดการกับสแกมเมอร์เช่น การอายัดทรัพย์สิน ซึ่งเป็นวิธีที่ประเทศอื่นๆ ใช้มากกว่าไทยอย่างชัดเจนประเด็นที่สองคือการร่วมมือกับประเทศต่างๆ ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและทรัพยากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้กับปัญหานี้ นายพริษฐ์กล่าวว่า เขาเคยเสนอแนวคิดนี้ในการประชุมอาเซียนซัมมิตแต่ยังไม่เห็นกลไกที่ชัดเจนว่ารัฐบาลจะดึงดูดประเทศอื่นๆ เข้ามาร่วมมืออย่างไรนี่คือจุดที่น่าสงสัย และควรติดตามต่อไปนายพริษฐ์ยังเพิ่มเติมว่าการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นเรื่องของการบริหารงานแบบภาพรวม ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกหน่วยงานและสำคัญกว่านั้น คือการมีบทบาทของนายกรัฐมนตรีในการขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้ให้สำเร็จแต่ทำไมถึงดูเหมือน นว่ายังมีการพุ่งเป้าที่บุคคลในรัฐบาลบางท่าน เช่นร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายพริษฐ์ยืนยันว่าการวิจารณ์ของเขาไม่ได้มุ่งเป้าที่บุคคลใดเป็นเป้าหมาย แต่เป็นการชี้ชัดถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขที่จำเป็น โดยเฉพาะในประเด็นการร่วมมือระหว่างประเทศที่ยังขาดกลไก การดำเนินงานอย่างชัดเจนที่สุดท้ายนี่คือคำถามที่น่าสนใจ ทำไมรัฐบาลยังไม่ได้เร่งดำเนินการในการร่วมมือกับประเทศต่างๆอย่างจริงจัง คุณคิดว่าเหตุผลอยู่ที่ไหน ขอเชิญชวนให้ผู้อ่านสามารถแสดงความคิดเห็นและพูดคอ ยุเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์